สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูมาลินีเตี้ยทอง เช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง จำนวน หนึ่งถึงห้า โดยไม่ต้องนับในวิชาคณิตศาสตร์ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกจำนวน หนึ่งถึงห้า โดยไม่ต้องนับ ทบทวนการบอกจำนวน หนึ่งถึงห้า โดยไม่ต้องนับ ทบทวนจำนวนนับ บัตรแสดงจำนวนจุด บัตรแสดงจำนวนจุดนะคะ จำนวนหนึ่ง ก็มีบัตรหนึ่งจุด จำนวนสอง ก็มีบัตรสองจุด จำนวนสาม ก็มีบัตรจำนวน สามจุด จำนวนที่สี่ ก็มี บัตรแสดงจำนวนจุด สี่จุด และจำนวนที่ห้า ก็มีบัตรแสดงจำนวนจุด ห้าจุด ทายจุดทายใจ บัตรแสดงจำนวนกี่จุดคะ นักเรียนดูสิคะ ฝึกคิดลองทำ ให้นักเรียนวางจุด สี่จุดตามอิสระ สรุป เราสามารถบอกจำนวนแบบ ฉับพลันได้จากการมองโดยไม่ต้องนับ บทเรียนครั้งต่อไปเรื่อง การบอกจำนวน หกถึงสิบ โดยไม่ต้องนับ ให้นักเรียนกลับไปทบทวน แบบฝึกหัดที่บ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ